วันนี้มากับโน้ตบุ๊กของแบรนด์ Republic of Gamers หรือว่า อาร์ โอ จี อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้คือ Zephyrus M นะฮะ Zephyrus M นี้จะเป็นรุ่นที่สูงขึ้นมากว่า Zephyrus G นะครับ จุดเด่นหลักๆเลยก็คือโอเค สเปคนี่มันก็แน่นอนว่าแรงเหลือเฟืออยู่แล้ว ตัวนี้เป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ รองรับ Real Time Ray Tracing รองรับ ดี แอล เอส เอส ตามยุคสมัยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นการแบ่ง segment ที่แยกชัดเจนกับโน้ตบุ๊กที่เป็นตระกูล จี ที เอ็กซ์ นะ อาร์ ที เอ็กซ์ นี่ได้ฟีเจอร์เพิ่มเติมขึ้นมาอยู่พอสมควรนะครับ ต่อมา ซี พี ยู ตัวนี้เป็น หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดห้า นะครับ Intel แปด Core สิบหก Thread ก็เป็นอีก segment หนึ่งสูงขึ้นมากว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปที่มี หก Core สิบสอง Thread นะครับ และก็จอตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นจอของ Gaming Notebook ที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมาแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
ก็เข้าเรื่องดีไซน์และก็คอนเซปต์ก่อนเลยนะครับของตระกูล Zephyrus นะไอ Zephyrus เนี่ยผมชอบมาก ๆ เลยนะ เพราะว่าอะไรอย่างแรกนะครับ เป็น gaming โน้ตบุ๊กนะครับ แล้ว gaming โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่มันหนา แต่ว่า Zephyrus เนี่ยเขาออกแบบมาให้มีความบาง สามารถพกพาได้จริง สามารถยกมือเดียว สามารถโยนได้แบบไม่มีปัญหาอย่างที่ผมทำอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งการใช้งานจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูต่อ body โดยรวมเขาแล้วเนี่ยก็เน้นเรื่องความหรูหราดูพรีเมียมด้วยนะครับ ยกไปตั้งที่ไหนใครก็มองว่าเป็นโน้ตบุ๊กโอเค มีราคาโน้ตบุ๊ก high-end นะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ วัสดุโดยรวมจะเน้นโลหะเน้นอลูมิเนียมเป็นหลักนะครับ ด้านหลังนี้มันจะเป็น texture ที่ออกด้านๆนิดนึงนะครับ ซึ่งถามว่าสวยไหมก็สวยเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นี้เขาอยู่แล้วนะครับ ปกติแล้วเนี่ยรุ่นอื่นๆมันอาจจะเป็น brush อลูมิเนียมที่มีการวิ่งลวดลายคนละทิศทาง แต่ว่าตัวนี้จะแตกต่างไปหน่อยนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมกึ่งด้านกึ่งเงานะครับ แล้วก็ด้านบนเนี้ยมันจะมีจุดๆสีเงินตรงนี้มานะครับ ซึ่งถ้าคุณมองปกติคุณจะไม่ค่อยเห็นอะไรหรอก แต่ว่าถ้าคุณสะท้อนกับไฟแล้วเนี่ยโอ้มองผ่านๆก็จะเห็นว่ามันเป็นลายสีรุ้งขึ้นมานะครับ ดูสวยงาม ดูอลังการ ดูเฟี้ยวฟ้าวดีนะครับ ก็ต้องดูของจริงนะ เพราะว่าในคลิปนี้อาจจะยังดูไม่ค่อยเห็นนะครับ ไปดูตามห้างได้เลย อีกอย่างหนึ่งโลโก้ดวงตา อาร์ โอ จี มันไม่ได้มีแปะมาเป็นโลโก้ใหญ่ปกตินะ แต่ว่ามันจะเป็น plate เล็กๆ อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็ built in เป็นเนื้อเดียวกับตัว body เนาะ เป็นโลโก้ อาร์ โอ จี แล้วก็เขียนว่า Republic of Gamer อี เอส ที สองพันหก นั่นเอง ส่วนโครงสร้างของตัว body หลักๆอื่นๆเนี่ยก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่ามันก็มาในโทนเดียวกับตัวของ Zephyrus G นั่นแหละ น้ำหนักตัวเครื่องนะครับอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการจะเล่นเกมจริงๆเนี่ยคุณจำเป็นต้องพกอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์เนี่ยมันจะมีน้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัม ก็ลองบวกลบคูณหารไปแล้วกันนะครับ แต่ว่ามีกรณีหนึ่งนะ ถ้าคุณต้องการจะเอาโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปทำงานเป็นหลักนะครับ ไม่ได้เน้นเล่นเกมอะไรเงี้ย แบตเตอรี่เองมันก็พอใช้งานได้อยู่ระดับหนึ่งนะ ถ้าคุณไม่ได้ไปเปิดไอ้การ์ดจอที่มันเป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ของเขาขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าคุณเอาไปใช้งานจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องพกอะแดปเตอร์ตัวมันก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันรองรับที่ชาร์จแบบ ยู เอส บี พี ดี หรือว่า ยู เอส บี Power Delivery ที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับ คุณเอาที่ชาร์จ พี ดี ซึ่งเขามีแถมมาให้ พกติดตัวก็ได้ เพราะว่าที่ชาร์จ พี ดี เนี่ยมันอันเล็กกว่า และแถมคุณเอาที่ชาร์จ พี ดี นี้ชาร์จโน้ตบุ๊กก็ได้ ชาร์จมือถือคุณก็ได้เช่นกัน ถ้าฟังเมื่อกี้แล้วงงนะครับ สรุปง่ายๆนะฮะ ถ้าเล่นเกมคุณต้องพกอะแดปเตอร์นี้นะฮะ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลนะ แล้วก็ถ้าไม่เล่นเกมพกอันนี้ก็ได้ อันเท่าที่ชาร์จมือถือเอง จอตัวนี้เป็นจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วตาม Form Factor มาตรฐานของ Gaming Notebook ขนาดกลางทั่วไปนะครับ กรอบจอบางทั้งด้านบนและด้านข้าง เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่มีเว็บแคมให้มานะครับ ปกติแล้ว อาร์ โอ จี ตัวอื่นเนี่ย Gaming Notebook เขาก็ไม่ค่อยให้เว็บแคมมาอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้พิเศษนิดนึงนะ เขาให้แบบแยกเป็นแบบ bundle มาในกล่องเลยนะครับ คือเว็บแคม อาร์ โอ จี จี ซี สองหนึ่ง นะครับ คุณจะเอามาแปะ บนหน้าจอของโน้ตบุ๊กคุณอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปวางบนแท่นอะไรต่างๆ แล้วก็ใช้งานบนโต๊ะก็ได้นะครับ แน่นอนว่าไอ้เว็บแคมตัวที่เขาแถมมาเนี่ย body มันใหญ่ชิ้นส่วนอะไรต่างๆ มันก็เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณภาพมันก็ต้องดีกว่าเว็บแคมที่ติดโน้ตบุ๊กธรรมดามาอยู่แล้วแหละ ต่อมาที่เรื่องจอนะครับ ตัวนี้แหละที่บอกว่าเด็ดนะครับ เว็บแรกที่ผมจับเครื่องนี้ผมก็เอ๊ะทำไมจอมันดูเนียนสีมันดูสดจังวะ พอดูไปดูมาดูสเปคนะ อ๋อ จอ โฟร์ เค นี่หว่านะฮะ ตัวนี้เป็นจอ โฟร์ เค นะครับ ปกติแล้ว Gaming Notebook เนี่ยน้อยรุ่นมากที่จะให้จอ โฟร์ เค มา จอ โฟร์ เค มักจะอยู่ในโน้ตบุ๊กประเภท Workstation พวกตระกูล Pro Art อะไรขนาดนั้นนะครับ นอกจากเรื่อง ภาพที่แบบเนียนตาแล้วสีเนี่ยสดมากๆด้วยเช่นกันนะครับ ไม่เชื่อคุณลองไปดูตามร้านนะครับ ตัวนี้แล้วลองเทียบกับโน้ตบุ๊กที่เป็น gaming ตัวอื่นนะ บอกได้เลยว่าตัวนี้ชนะขาดแน่นอน มองในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ การรองรับ Adobe อาร์ จี บี ตัวนี้ทำได้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณซื้อตัวนี้ไปเอาไปตัดต่อรูปภาพอะไรอย่างนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ก็เป็น โฟร์ เค ก็จริงมันไม่ได้มีแต่ข้อดีนะครับ ปกติแล้ว Gaming Notebook ที่เป็น Full เอช ดี ส่วนใหญ่เนี่ยเขามี refresh rate สูงๆนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบ สามร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ว่าตัวนี้ภาพสวยภาพละเอียด แต่ว่าต้องแลกกับ refresh rate ที่มันเป็นค่ามาตรฐาน หกสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนโน้ตบุ๊กที่ไม่ใช่ gaming นั่นเอง ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ ถ้าคุณอยากได้ภาพสวยตัวนี้ชนะขาด แต่ถ้าคุณอยากได้พวก refresh rate ที่ดี แนะนำว่าไปมองตัวอื่น ได้ยินคำว่าจอ โฟร์ เค แล้วบางคนอาจจะโน้ตบุ๊กเครื่องแค่นี้ มันจะดันจอ โฟร์ เค ไหวเหรอ ทั้งที่จอ โฟร์ เค เนี่ยเม็ดพิกเซลอะไรต่างๆ มันเยอะกว่า Full เอช ดี มาก ตัว ซี พี ยู ตัวการ์ดจอก็ต้องทำงานหนักเป็นพิเศษ เดสก์ท็อปบางตัวยังไม่ไหวเลย แล้วโน้ตบุ๊กตัวนี้มันจะไหวไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาพูดกันเรื่องสเปคต่อเลยนะ ตัวนี้ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดห้า เอช นะครับ เป็น หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดห้า ย้ำนะว่าเป็น Core ไอ เจ็ด รุ่นพิเศษที่มากับพวกโน้ตบุ๊กระดับบนๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมี แปด core สิบหก thread แล้วก็ค่าสถิตนาฬิกาสูงสุดที่ สี่พันเก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วน Memory หรือว่า RAM เนี่ยให้มาที่ สิบหก กิกแบบ Dual Channel Bus สามพันสองร้อย นะครับ ผมว่าถ้าเน้นการตัดต่อวิดีโอ หรือว่าตัดต่อรูปภาพแล้วก็เล่นเกมทั่วไปผมมองว่ามันพอแล้วนะสำหรับ สิบหก กิก ถ้าไม่พอคุณก็ถอดเปลี่ยนเป็น สามสิบสอง ก็ได้ไม่มีใครว่านะครับ แต่ว่าถ้าใส่ สามสิบสอง มันก็อาจจะแรงเกินการ์ดจอแรงเกิน ซี พี ยู ใช้แรมได้ไม่เต็มที่อ่ะก็ลองแล้วแต่การใช้งานคุณไปนะฮะ อันนี้ก็ไม่สามารถสรุปได้นะ ต่อมา การ์ดจอนะครับ ตัว on board เนี่ยโอเค on ซี พี ยู มี Intel ยู เอช ดี Graphic มาให้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณไม่ได้เล่นเกม หรือว่าไม่ได้ต้องการการ์ดจอ NVIDIA เนี่ยไอ้ ยู เอช ดี Graphic ตัวนี้ก็จะนำมาใช้งานทำให้แบตมันประหยัดกว่าโน้ตบุ๊กที่มีการ์ดจอ GeForce เพียวๆ นั่นเองนะครับ แต่ถ้าคุณเล่นเกมเขาก็มีการ์ดจอตัวแรงมาให้นะครับ เป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ ซึ่งสเปคประมาณนี้ผมลอง test ด้วย สาม ดี Mark นะครับ อันนี้ก็จะ test ต่างกับโน้ตบุ๊กตัวอื่นอยู่เล็กน้อย แต่คุณก็ยังคงเอาสามารถเอาคะแนนไปเทียบกับโน้ตบุ๊กที่ผมเคยรีวิวไว้ก่อนหน้าเช่นเดียวกันนะครับ อันแรก Time Spy หกพันแปดร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ต่อมาเป็น Port Royal ทำไปที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบแปด Fire Strike Ultra อันนี้เป็น ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด โฟร์ เค นะครับทำไปที่ สี่พันห้าสิบแปด Fire Strike Extreme ทู เค แปดพันห้าสิบเอ็ด แล้วก็ Fire Strike ธรรมดา หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบแปด นะครับ มองคะแนนประมาณนี้นะครับ ให้สรุปเป็นยังไงนะฮะ ดี เอ็กซ์ สิบสอง ทำได้ดี Real Time Ray Tracing ทำพอได้นะครับ ไม่ถึงขั้นดีมากนะ แต่ว่าไอตัว Fire Strike ที่มันมี โฟร์ เค ทู เค Full เอช ดี เนี่ย ผมมองว่า Full เอช ดี ทำได้สบายๆนะครับ ทู เค พอไหว แต่ว่า โฟร์ เค เนี่ยเรียกได้ว่าปริ่มๆจะดีกว่า การเล่นเกมจริงนะครับ ผมก็เปิด สอง resolution เช่นเดียวกันนะครับ โฟร์ เค แล้วก็ Full เอช ดี แต่ ทู เค ไม่ทดสอบนะ ผมมองว่ามันอยู่กลางๆอะไรอย่างงี้ก็เอาที่แบบสุดกับปกติไปเลยแล้วกันนะครับ เกมแรก Shadow of Tomb Raider นะครับ ผมปรับสุดที่ Highest นะครับ เปิด ดี เอ็กซ์ อาร์ Ray Tracing แล้วก็ ดี แอล เอส เอส ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โฟร์ เค ทำเฟรมได้ ยี่สิบสี่ ส่วน Full เอช ดี ทำเฟรมได้ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ต่อมาคือ Red Dead Redemption ทู นะครับ เกมนี้ก็เป็น Open World ที่ใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกินสเปคทั้งการ์ดจอ ทั้ง ซี พี ยู ทั้ง Memory และก็ Storage เลยนะครับ โดยที่ผมปรับไว้สุดเช่นเดียวกัน ตัวนี้สามารถลากไอตัว Detail ไปที่ฝั่งขวาสุดหรือว่าสูงสุดได้นะครับ เพราะว่าแรมการ์ดจอนั้นมี หก กิกนะฮะสำหรับ Resolution โฟร์ เค เนี่ยทำได้ที่ ยี่สิบแปด เฟรมโดยเฉลี่ย แล้วก็ Full เอช ดี เจ็ดสิบหก นะครับ สุดท้ายจะเป็นเกม Far Cry New Dawn นะครับ ปรับไว้ที่ Ultra นะฮะ Resolution โฟร์ เค ทำได้ที่ สามสิบเจ็ด เฟรมโดยเฉลี่ย แล้วก็ Full เอช ดี ที่ แปดสิบ สิบแปด สรุปกันแบบตรงๆเลยนะครับ ตัวนี้ดันเกม โฟร์ เค ไหวไหม ผมตอบได้ว่าไม่ไหวนะครับในเกมส่วนใหญ่เพราะว่าเฟรมเฉลี่ย ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่เนี่ยอันนี้คือเฟรมเฉลี่ยนะ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีบางจังหวะที่กระตุกลงไปต่ำกว่า ยี่สิบห้า ด้วยทำให้อรรถรสในการเล่นเกมอาจจะแบบรู้สึกมันหนืดหนืดอะไรอย่างนี้ว่า แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสว่ามันอาจจะกระตุกเป็นบางจังหวะก็สามารถทำได้นะครับอ่าตรงนี้อย่าลืมนะผมปรับสุดทุกอย่าง ถ้าบางเกมคุณอยากเล่น โฟร์ เค แต่ไม่ซีเรียสว่าต้องปรับสุด ผมบอกเลยว่าตัวนี้ไหวครับ แต่ส่วน Full เอช ดี นั้นก็สบายๆอยู่แล้ว กลับมาต่อที่ดีไซน์กันต่ออีกนิดนึงนะครับ บริเวณด้านล่างตรงนี้นะฮะก็เหมือนกับไอตัว Zephyrus รุ่นอื่นที่ผมเคยรีวิวไปที่เป็น gen ปัจจุบันนะ อย่างแรกเลยก็คือด้านบนตรงนี้มันจะมี ปุ่ม power แล้วก็จะมีพวกปุ่ม hotkey ที่แยกออกมานะครับ ผมชอบเพราะว่าเวลาคุณใช้งานแล้วเนี่ยไม่ต้องมาคอยกด เอฟ เอ็น เร่งเสียงหรี่เสียงในแค่เอื้อมมือมากดหรี่เสียงเร่งเสียงปิดไมค์เดี๋ยวเข้า อาร์ โอ จี Armoury Crate ก็ทำได้ง่ายๆ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากกับโน้ตบุ๊กตระกูลนี้นะครับ ลงมาบริเวณด้านล่างนะฮะจะเห็นว่าเป็นอีก texture หนึ่งนะครับ ตรงนี้มันเป็นคล้ายๆแบบยางๆหน่อยนะครับ ถามว่ามันใช้แล้วมือมันหนืดดีไหม มันดีกว่าแบบพวกที่เป็นอลูมิเนียมทั่วไปนะ เพราะว่าเป็นอลูมิเนียมเนี่ยว่าเวลาวางบางทีจะรู้สึกว่ามีเหงื่อ แต่ว่าตัวนี้มันกระชับดีนะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความโสโครกนะครับ ที่คุณดูนะ มือมีเหงื่อนะ จับปุ๊บ เป็นรอยแบบ โสโครกแบบขึ้นชัดเจนมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยทำความสะอาดบ่อยๆ ถ้าไม่ทำความสะอาดเนี่ยบอกให้เลยว่าเละของจริงนะฮะ โอเค กลับที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้คีย์บอร์ด layout ต่างๆ ผมก็ถือว่าชอบนะครับ เพราะว่ามันไม่มี numpad ผมไม่ค่อยชอบแบบที่มี numpad เพราะว่าถ้ามี numpad เนี่ยไอตัว ดับเบิลยู เอส ดี มันจะเอียงซ้ายไปหน่อยตรงเนี้ยมันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับ feeling การกดอะไรต่างๆก็โอเคนะครับ ไม่ได้ดีหรือว่าไม่ได้แย่ ถือว่าอยู่ในระดับกลางแล้วกัน stroke เวลาพิมพ์ยาวๆ ก็ไม่เมื่อย เล่นเกมยาวๆ ก็ไม่เมื่อยฮะ ส่วนไฟ อาร์ จี บี นี่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าสามารถปรับแต่งได้ละเอียดโดย Armoury Crate นะครับ เป็นแบบ per key เลยลงมาด้านล่างนะครับ Touchpad นะฮะตัวนี้ก็มาตรฐานนะครับ เป็น Windows Precision นะครับ สามารถใช้งานได้กดได้สูงสุดประมาณด้านบนตรงนี้ Feeling การใช้งานลื่นไหมก็ไม่ลื่นมากนะครับ แต่ก็สามารถใช้งานได้อย่างไม่มีติดขัด ใครมาลองใช้ก็น่าจะชอบทุกคนไม่มีข้ออะไรให้บ่นแต่อย่างใด ไอ โอ นะครับ ตรงนี้อย่างที่เห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมากระจุกรวมกันอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เพราะด้านบนเนี่ยมันเป็นช่องระบายอากาศ ตรงนี้ก็มี ดี ซี in นะครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า Gigabit LAN นะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ต ยู เอส บี Super Speed นะครับ อันนี้เป็น สิบ Gigabit นะ แล้วก็มีช่องหูฟังกับไมโครโฟนตรงนี้ไม่ใช่ combo นะ เป็น สามจุดห้า แยกกันอยู่ทั้งหมด สอง ช่องนะฮะ ส่วนฝั่งขวานะครับ อันนี้ก็อย่างที่เห็นว่ามี Kensington Lock ช่องระบายอากาศ แล้วก็ ยู เอส บี Super Speed สอง ช่องนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าการจัดวางมันอาจจะชิดกันไปนิดนึงนะครับ ถ้า thumb drive คุณมันใหญ่ก็อาจจะทำให้ช่องข้างถูกบังไปได้อ่ะถัดมาจะเห็นว่ามีช่อง ยู เอส บี Type C นะครับ และไม่ใช่ Type C ธรรมดาตัวนี้เป็น Thunderbolt นะฮะ Thunderbolt นี่ก็พูดง่ายๆว่าเป็นพอร์ตครอบจักรวาลนะครับ คุณจะเอา external graphic card มาเสียบก็ได้ จะเอา storage ความเร็วสูงมาเสียบก็ได้ หรือว่าจะเอามันไปต่อจอก็ได้นะครับ หรือว่าจะชาร์จไฟเข้า ยู เอส บี พี ดี ก็เสียบผ่านช่องนี้แหละ ระบบเสียงนะฮะตัวนี้มีลำโพงอยู่ด้านล่างนะครับสองจุดตรงบริเวณนี้นะครับ แว็บแรกก็คิดว่าเสียงมันจะดีเหรอวะ มันยิงอัดลงโต๊ะมิตรงมิติมันจะใช้ได้ไหมเนี่ย แต่พอฟังจริง เฮ้ย ดีว่ะ เสียงนี่โอเค มีลอยขึ้นมาเลยนะ แล้วก็แบบรู้สึกว่ามีเบสแบบตึบๆด้วยนะครับ ถามว่าดีที่สุดของโน้ตบุ๊กไหมก็คงไม่นะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ในระดับต้นๆแล้วกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะ การที่เขาวาง layout แบบลำโพงตรงนี้ผมว่า เวลาไปวางมันผ้าปูที่นอนเสียงมันจะออกมาอุดอู้นะครับทำไมทำไม ASUS ไม่คิดว่าไอ้ตรงนี้มันว่างอยู่แล้ว แทนที่เอาลำโพงมาใส่ตรงนี้เสียงมันจะออกอลังการกว่านี้ ส่วนด้านล่างเอาไว้เป็นซับวูเฟอร์อันนี้ก็เขาน่าจะลองเก็บไปคิดและพัฒนามาในรุ่นต่อไปนะ ในส่วนของ storage นะครับ ตัวนี้มี เอส เอส ดี ของ Intel หนึ่ง เทให้มา หนึ่ง ลูกนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปแล้วนะครับ ซึ่งคุณอาจจะไปอัพเพิ่มในอนาคตอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่ว่าค่า speed ของเขาเนี่ยทำได้ในระดับปานกลางถึงดีนะฮะ ในส่วนของค่า read ทำได้ประมาณ หนึ่งจุดเก้า นะครับกิกะไบต์ต่อวินาทีเกือบสองกิกแล้วนะ แล้วค่า write ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ไปปลายเกือบเกือบ หนึ่งจุดแปด Random ก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ speed แบบนี้พวก NVMe อยู่แล้วนะครับ ต่อมาชิป network นะครับ ตัวนี้ก็ในเมื่อเป็น Intel Gen สิบ นะครับ ก็แน่นอนว่าต้องให้เป็น เอ เอ็กซ์ สองศูนย์หนึ่ง มานะครับ รองรับ Wi-Fi หก แล้วนะครับ ถ้าเราเตอร์คุณแรง ระยะไม่ห่างมาก ไอตัวนี้มันก็ทำความเร็วระดับกิกะบิตได้เหมือนกัน เรื่องระบายความร้อนบ้างนะครับ ตัวนี้ ASUS เขาบอกว่าสารนำความร้อนระหว่างตัว processor กับ heatsink เนี่ยมันเป็น liquid metal นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการนำความร้อนก็จะดีกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปนะครับ เพราะว่าต้นทุนการผลิตของ liquid metal มันสูงกว่านั่นเองนะครับ อุณหภูมิจริงๆเป็นยังไงนะฮะ การใช้งานนะครับ บริเวณที่รองข้อมือเนี่ยก็จะเห็นว่ามี สามสิบ กว่าองศา ห้องเราเปิดแอร์ ยี่สิบห้า นะครับ ถือว่าไม่ได้ร้อนแต่อย่างใดนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากของ ASUS เลยก็คือบริเวณ ดับเบิลยู เอส ดี เนี่ยที่เขามีพัดลมอยู่ด้านล่างทำให้ตรงนิ้วคุณที่สัมผัสกับปุ่มที่ใช้บ่อยๆเนี่ยมันไม่ร้อนเลยนะครับ อย่างที่เห็นในรูปนี้มันเป็นอุณหภูมิสีฟ้าๆทั้งจุดเลยนะครับ ส่วนที่ร้อนที่สุดเนี่ยก็ที่อยู่บริเวณด้านข้าง แล้วก็ด้านบนของเครื่องนะครับ มีประมาณ ห้าสิบ องศาสูงที่สุดเท่าที่เห็น ส่วนภายในเนี่ยอุณหภูมิ ซี พี ยู การ์ดจอเป็นยังไงนะครับ ถามว่าเอาอยู่ไหมมันเอาอยู่นะ ซี พี ยู อย่างที่เห็นสูงสุดก็ประมาณ แปดสิบ ไปปลายเกือบ เก้าสิบ นะครับ ไม่ถึงขั้นแบบ Thermal Throttle แต่ว่าก็ต้องยอมรับตรงๆว่ายังไม่สามารถดึง Boost Clock ยาวๆได้ตลอดนะครับ ส่วนการ์ดจอนั้นอุณหภูมิไม่มีปัญหาแน่นอน สรุปเลยนะครับ กับงบประมาณ เจ็ดหมื่น บาท หรือว่า หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้คุ้มค่าไหม คุณต้องลองถามตัวเองนะครับ อย่างแรกมันมีสิ่งที่แตกต่างกับโน้ตบุ๊กตัวอื่นอยู่พอสมควรเลยก็คือจอของเขานะครับ ตัวนี้จอสวยมากนะครับ เป็นตัว gaming โน้ตบุ๊กที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นแล้วนะครับ แต่ว่า refresh rate ของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ภาพอะไรต่างๆ มันก็จะไม่ลื่นไหลเหมือนพวก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สองร้อยยี่สิบ สามร้อย เฮิร์ตซ์ใน gaming โน้ตบุ๊กในกลุ่มราคาเดียวกันตัวอื่นๆนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมองว่าคุณจะเอาไปเสพคอนเทนต์มัลติมีเดียที่ไม่ได้เน้นเรื่องการเล่นเกมอย่างเดียวเนี่ย คุณอาจจะเอาไปแบบ ดูหนังหรือว่าตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อรูปภาพตัวนี้ให้สีที่ดีมาก แล้วก็ความละเอียดที่สูงมากนะครับ การทำ scaling ต่างๆของตัวจอมันก็จะดีกว่าด้วยเช่นกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าคุณมองนะว่าสเปคของ Gaming Notebook เนี่ยมันก็ ไม่ได้แบบแรงพอที่จะดัน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ไหวอยู่แล้วไม่ซีเรียสเอา หกสิบ เฮิร์ตซ์ก็พอตัวนี้น่าเป็นคำตอบที่ดีกว่านะครับ อื่นๆเลยเรื่องสเปคของเขาก็ไม่น่าใช่ประเด็นอะไรนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู แปด Core สิบหก Thread ตัดต่อวิดีโอก็สบาย เล่นเกมก็สบาย อาร์ ที เอ็กซ์ สองพันหกสิบ ถึงแม้จะไม่ได้แรงที่สุด แต่ว่าผมมองว่ามันก็มีฟีเจอร์มีเทคโนโลยีใหม่ๆนะอย่างเช่น Real Time Ray Tracing มี ดี แอล เอส เอส เล่นเกมได้อีกยาวไกลเหมือนกัน หรือถ้าคิดว่าไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องเปิดฟีเจอร์นั้นก็ได้อาจจะได้เฟรมที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ โดยเฉพาะไอ้ Real Time Ray Tracing เนี่ยเปิดไปแล้วมันก็มีอาการทำ frame rate ร่วงได้บ้างเหมือนกันนะครับ อื่นๆเลยก็คือพวกเรื่อง การใช้งานนะครับ ตัวนี้ผมมองว่าลงตัวนะ เพราะว่าแบตเตอรี่เดิมๆเอาไปทำงานมันก็ถือว่าพออยู่ได้นะครับ แล้วก็body งานประกอบต่างๆ ก็จัดว่าดีน้ำหนักก็ไม่ได้มาก การพกพาก็ทำได้ง่าย แถมการชาร์จเนี่ยถ้าคุณอยากเล่นเกมก็พกอะแดปเตอร์ใหญ่ไป ส่วนถ้าไม่อยากเล่นเกมพกอะแดปเตอร์อันเดียวกับมือถือไป มันก็ใช้ได้เหมือนกัน